สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะ Fresh ก็จะมารีวิวเปรียบเทียบบัตรเครดิต JCB ของทุกธนาคารที่มีอยู่ในประเทศไทยในตอนนี้นะคะ รายละเอียดเป็นยังไงบ้างเราไปดูกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความรู้จักกับ JCB กันก่อนค่ะ JCB หรือว่า Japan Credit Bureau นะคะ เป็นสถาบันทางการเงินที่ให้บริการบัตรเครดิตที่ก่อตั้งมาในประเทศญี่ปุ่นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ หลังจากนั้นนะคะผ่านมา ยี่สิบ ปีเนี่ยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด เขาก็เริ่มขยายธุรกิจของเขามายังต่างประเทศนะคะ จนถึงตอนนี้เนี่ยเขาก็มีอายุมายาวนานกว่า หกสิบ ปีแล้วค่ะ และในประเทศไทยนะคะ ตอนนี้ JCB ก็ให้บริการลูกค้าผ่านทั้ง ห้า ธนาคารชั้นนำนะคะ ได้แก่ธนาคารกรุงศรี กรุงไทย กสิกร scb แล้วก็ aeon ค่ะ ซึ่งบัตรเครดิตของ JCB ทั้ง ห้า ธนาคารนี้นะคะ ก็อยู่ในมือ Fresh เรียบร้อยแล้วค่ะ จุดเด่นของบัตรเครดิต JCB ที่ทำให้เป็นที่รู้จักในประเทศไทยนะคะ แล้วก็ได้รับความนิยมมากๆ ก็คือการที่เขาให้เราสามารถนำบัตรใบนี้ไปเข้า lounge ในสนามบินทั่วโลกได้ค่ะ ซึ่งเขาก็ให้สิทธิ์ในการเข้า lounge นะคะ ผ่าน LoungeKey ปีละ แปด ครั้งต่อปีต่อใบนะคะ ซึ่งอย่าง Fresh เนี่ยมีหลายใบนะคะ เราก็คูณไปได้เลยค่ะ ใบละ แปด ครั้งค่ะ ซึ่ง lounge ที่เราสามารถเข้าได้นะคะ ก็มีทั้งในเอเชียนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศจีน เกาหลี สิงคโปร์นะคะ ไต้หวัน หรือว่า lounge ในประเทศที่อยู่ในแถบยุโรปนะคะ อย่างเช่นเยอรมัน หรือว่า United Kingdom ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีในประเทศอินโดนีเซียนะคะ ที่เราสามารถใช้บัตรใบนี้เข้า lounge ด้วย LoungeKey ได้เช่นกันค่ะ และนอกจาก LoungeKey นะคะ ก็ยังมีอีกสิทธิ์หนึ่งนะคะ ที่เราสามารถใช้บัตรใบนี้ไปเข้า lounge ในญี่ปุ่น แล้วก็ในฮาวายได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งต่อปีเลยค่ะ ถือว่าเป็นบัตรที่มีจุดเด่นที่ดีมากๆนะคะ แล้วก็คุ้มค่ามากๆสำหรับผู้ถือบัตรที่ชอบในการเดินทางค่ะ นอกจากสิทธิพิเศษในการเข้า lounge นะคะ JCB เขาก็ยังคงมีโปรอื่นๆอีกด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนลดร้านอาหารนะคะ หรือว่าส่วนลดในการจองด้านการท่องเที่ยวต่างๆอีกมากมายค่ะ คราวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเจาะลึกโปรโมชั่นแล้วก็สิทธิพิเศษของบัตรเครดิต JCB ของแต่ละค่ายกันบ้างค่ะ เริ่มต้นใบแรกนะคะ ก็คือบัตรเครดิตกรุงศรี JCB Platinum ใบนี้ค่ะ บัตรเครดิตใบนี้นะคะ เฟชก็เคยทำรีวิวเอาไว้อย่างละเอียดแล้วครั้งหนึ่งนะคะ จุดเด่นมากๆของบัตรเครดิตใบนี้ก็คือ เราจะได้รับเป็น cashback นะคะ สามเปอร์เซ็นต์ สำหรับการใช้จ่ายที่ร้านอาหารทั่วโลกเลยค่ะ โดยเงื่อนไขของเขานะคะ ก็คือมีการใช้จ่าย หนึ่งพัน บาทต่อ sales slip นะคะ เราก็จะรอรับ cashback ได้เลยค่ะ อันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นบัตรที่เราสามารถพกติดตัวเอาไว้นะคะ ถ้าเวลาเราไปทานอาหารแล้วไม่มีบัตรใบอื่นที่มีโปรที่ดีกว่านี้นะคะ การที่เราใช้บัตรเครดิตใบนี้จ่ายที่ร้านอาหารก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยค่ะนอกจากนี้นะคะ ขึ้นชื่อว่าบัตร JCB เนี่ยเขาก็ต้องมีโปรที่ญี่ปุ่นใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเรานำบัตรเครดิตใบนี้เนี่ยไปใช้ที่ญี่ปุ่นนะคะ ในการช้อปปิ้ง เราก็จะได้รับเป็น cashback หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทุกการใช้จ่าย สี่พัน บาทนะคะ และเขาก็ยังมีส่วนลด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อีกนะคะ เมื่อเรานำไปใช้เติมน้ำมันที่ปั๊มบางจากค่ะ นอกจากโปรที่เฟชพูดไปนะคะ บัตรเครดิตของกรุงศรีเนี่ยเขาก็ยังมีโปรโมชั่นอีกหลากหลายนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปติดตามดูได้ในแอปพลิเคชัน YouChoose ของกรุงศรีเลยค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่เป็นจุดเด่นของ krungsri ก็คือ เราสามารถรวมยอดที่เราใช้จ่ายนะคะ แล้วก็มากดผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้เองนะคะ ตามเงื่อนไขที่เขากำหนดค่ะ มาดูเรื่องค่าธรรมเนียมกันบ้างนะคะ บัตรเครดิตใบนี้ก็ไม่มีค่าธรรมเนียมแรกเข้านะคะ แล้วก็จะได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียมรายปี เพียงแค่เรามีการใช้จ่ายอย่างน้อยหนึ่งครั้งต่อปีเท่านั้นค่ะ ถัดมาใบที่สองนะคะ ก็คือบัตรเครดิต ktc JCB Platinum ใบนี้ค่ะ บัตรของ Fresh นะคะ ก็จะเป็นหน้าตาที่ไม่เหมือนในปัจจุบันนะคะ อันนี้เป็นบัตรรุ่นแรกเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเขาก็มีรูปแบบหน้าตาออกมาใหม่นะคะ มีสีลวดลายให้เลือก เพื่อนๆก็สามารถเลือกได้ตามที่ตัวเองชอบเลยนะคะ โดยบัตรใบนี้นะคะ Fresh ก็ได้ทำเป็นใบแรกเลยนะคะ ของในเครือ JCB ซึ่งตอนนั้นเนี่ย Fresh ก็ทำเอาไว้เพื่อที่จะไปใช้เข้า lounge นะคะ ในประเทศสิงคโปร์ ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆค่ะ เพราะว่าเราสามารถใช้เข้าไปได้ทั้งในขาไปแล้วก็ขากลับนะคะ ก็ได้เข้าไปรับประทานอาหารมากมายนะคะ ก็ถือว่าได้ทานอาหารฟรีไปเลยสองมื้อนะคะสำหรับสิทธิพิเศษของบัตรเครดิตใบนี้นะคะ ก็คือการได้รับคะแนนคูณสองทุกการใช้จ่ายที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ และบัตรใบนี้ก็มีข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นบัตรที่ไม่มีค่าธรรมเนียมแรกเข้า แล้วก็ไม่มีค่าธรรมเนียมรายปีตลอดชีพเลยนะคะ เพื่อนๆก็สามารถถือได้อย่างสบายใจเลยค่ะ บัตรเครดิตใบนี้นะคะ ก็เป็นใบที่เฟชตั้งใจจะถือยาวเลยนะคะ แต่พอบัตรของเฟชหมดอายุไปเนี่ยทางธนาคารเขาก็ไม่ได้ส่งมาให้ใหม่ค่ะ เพราะเขาบอกว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้มีการเคลื่อนไหวของบัตรใบนี้เลยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ตอนนี้เฟชก็ยังมีบัตรเครดิตของ ktc ใบอื่นๆที่เลเวลสูงนะคะ ที่เฟชใช้อยู่แล้วเป็นหลักนะคะ แล้วช่วงนี้เราก็ยังไม่ค่อยได้เดินทางด้วยค่ะ เฟชก็เลยบอกธนาคารว่าถ้าเกิดว่าเราจะเดินทางเมื่อไหร่หรือว่าจะใช้เมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะโทรไปขอออกบัตรใบนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ใบถัดมานะคะคือบัตรเครดิต scb JCB Platinum ค่ะ ใบนี้นะคะก็เป็นบัตรเครดิตของ scb ที่ไม่มีค่าธรรมเนียมรายปี แล้วก็ไม่มีค่าธรรมเนียมตลอดชีพด้วยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เฟชชอบนะคะ ก็คือเป็นบัตรที่น่าจะสวยที่สุดแล้วนะคะ ในบรรดาทุกใบก็จะมีความวิบวับสวยงามมากๆเลยค่ะ จุดเด่นของบัตรเครดิตใบนี้นะคะ ก็คือการที่เราจะได้รับเป็น cashback สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตั้งแต่บาทแรกในการใช้จ่ายยอดเงินต่างประเทศที่ญี่ปุ่นเกาหลีฮ่องกงสิงคโปร์แล้วก็ไต้หวันค่ะ ส่วนการใช้จ่ายอื่นในประเทศไทยนะคะ ก็จะได้รับเป็นคะแนนปกติค่ะสำหรับใครที่ยังไม่มีบัตรเครดิตของ JCB แล้วก็อยากจะเริ่มใช้นะคะ ใบนี้ก็ถือเป็นตัวเลือกที่ดีใบหนึ่งเลยค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นบัตรเครดิต aeon J Premier Platinum ใบนี้ค่ะ บัตรเครดิตของ aeon นะคะ เขาก็มีโปรเยอะมากๆเลยนะคะ เฟชขออนุญาตอ่านเอานะคะ บัตรใบนี้เขาก็จะให้เป็น cashback นะคะ สูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ aeon ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็จะให้ cashback สูงสุด สิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่ร้านค้าทั่วประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะ ถือว่าเป็นการให้ cashback ที่สูงมากๆเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะ เขาก็ยังมีแผนประกันเดินทางที่เราไม่ต้องสำรองจ่ายนะคะ จากซมโปะ ซึ่งซมโปะเองก็เป็นประกันเดินทางของญี่ปุ่นเหมือนกัน เวลาที่เฟชเดินทางไปญี่ปุ่นนะคะ เฟชก็จะทำประกันของเจ้านี้เป็นหลักเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ บัตรใบนี้เนี่ยก็ยังให้ส่วนลดกับร้านค้าชั้นนำที่ร่วมรายการในประเทศญี่ปุ่นด้วยค่ะ แต่เขาก็ไม่ได้มีดีเฉพาะโปรในประเทศญี่ปุ่นนะคะ ในประเทศไทยเองเนี่ยเขาก็ยังมีโปรโมชั่นแล้วก็สิทธิพิเศษเช่นกันค่ะ ก็คือการได้รับเป็นส่วนลดนะคะที่ Max Value ค่ะ เขาให้ส่วนลดสูงสุดถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ในวันที่เป็น Aeon Day ค่ะ ก็คือวันที่ สิบ ยี่สิบ สามสิบ แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ทุกๆสัปดาห์เลยนะคะ ก็จะได้รับส่วนลดไปเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ และยังได้รับส่วนลด on top อีก สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยการใช้บัตรเครดิตใบนี้ค่ะ สำหรับเรื่องค่าธรรมเนียมนะคะ ตอนนี้เนี่ยทาง aeon เขาก็มีโปรโมชั่นในการที่จะสมัครบัตรเครดิต แล้วก็ได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียมรายปี แล้วก็ตลอดชีพฟรีไปเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะใช้บัตร JCB นะคะ ใบนี้ก็เป็นอีกใบหนึ่งที่น่าสนใจมากๆค่ะ ใบสุดท้ายนะคะ ก็คือบัตรเครดิตกสิกร JCB Platinum ใบนี้ค่ะ บัตรเครดิตใบนี้นะคะ เขาก็ให้สิทธิพิเศษที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็คือการได้รับคะแนนคูณสองตั้งแต่บาทแรกในการใช้จ่ายในประเทศญี่ปุ่นค่ะ ส่วนโปรโมชั่นอื่นๆของใบนี้นะคะ ก็จะเหมือนกับโปรโมชั่นของทาง JCB นะคะ แล้วก็โปรโมชั่นของทาง kbank ค่ะ ในเรื่องของค่าธรรมเนียมนะคะ บัตรใบนี้ก็จะเป็นการฟรีค่าธรรมเนียมปีแรกนะคะ และส่วนค่าธรรมเนียมรายปีเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรามีการใช้ครบ สิบสอง ครั้งต่อปีนะคะ เขาก็จะยกเว้นให้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ไม่ถึงนะคะ เพื่อนๆก็อาจจะลองพิจารณาดูว่าเราจะโทรไป waive ค่าธรรมเนียมว่ามันจะได้หรือไม่ได้ยังไงอีกทีนึงค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือบัตรเครดิต JCB ของทุกธนาคารนะคะ ทั้ง ห้า ใบที่ Fresh นำมารีวิวในวันนี้ค่ะ Fresh ก็มีบัตรเครดิต JCB ครบทุกค่ายเลยนะคะ แต่ว่าแต่ละใบเนี่ยก็มีโปรที่แตกต่างหลากหลายกันออกไปนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ ถ้าถามว่าใบไหนที่ Fresh เนี่ยพกติดตัวเอาไว้ใช้เป็นประจำนะคะ คำตอบก็คือบัตรเครดิตของ krungsri นะคะ JCB แล้วก็บัตรเครดิต aeon JCB ค่ะ เพราะทั้งสองใบนี้นะคะ ก็มีสิทธิพิเศษที่ Fresh ชอบใช้ก็คือการได้รับเป็นส่วนลดที่ร้านอาหารนะคะ และการได้รับส่วนลดที่ Max Value ตามที่ Fresh ได้รีวิวรายละเอียดของแต่ละบัตรไปก่อนหน้านี้ค่ะ ส่วนใบอื่นที่ Fresh ไม่ได้พกนะคะ Fresh ก็ยังคงเอาไว้ที่บ้าน แล้วก็เอาไปผูกกับตามแอปพลิเคชันนะคะ หรือว่าเอาไว้ใช้ช้อปปิ้งออนไลน์ในเว็บไซต์ต่างๆ ถ้าเกิดว่าเขามีโปรโมชั่นพิเศษค่ะ ตอนนี้นะคะ บัตรเครดิตแต่ละเจ้าเนี่ยก็แข่งขันกันทำโปรโมชั่นออกมาเยอะมากๆนะคะ เราก็รอติดตามดูกันค่ะว่าเขาจะมีโปรพิเศษอะไรออกมาให้เราใช้กันอีกค่ะ เพื่อนๆที่เป็นแฟนฝั่งบัตรเครดิต JCB ชอบใช้ใบไหนกันบ้างก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตาม Fresh ใน YouTube FRESH TALK นะคะ แล้วก็ Facebook Fanpage freshmoney ค่ะ และสำหรับใครที่ชอบใช้บัตรเครดิตนะคะ ก็อย่าลืมเข้ามาจอยกลุ่มล่าโปรบัตรเครดิตนะคะ ตอนนี้ก็มีเพื่อนๆสมาชิกเข้ามาจอยเป็นจำนวนมากเลยค่ะ แล้วก็มีโปรโมชั่นดีๆมาแชร์กันอยู่เสมอเลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปรีวิวบัตรเครดิต JCB ทุกค่ายแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ